สวัสดีค่ะทุกคน อ้อยใจคนไกลบ้านไหมแล้วจ้ะ วันนี้จะมาทำอาหารจานเดียวค่ะ เมนูไข่ค่ะ ไข่คั่วสมุนไพรค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อ้อยก็เอาพริกกับใบมะกรูดนี่ค่ะมาทอดให้มันหอมเลยค่ะ ทอดให้มันเหลืองกรอบค่ะ ถือว่าโชคดีค่ะ มีพริกกับใบมะกรูดก็คือมีติดบ้านค่ะ แฟนปลูกไว้ให้ค่ะ ค่ะ พอเหลืองกรอบดีแล้วก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เอาน้ำมันอันเดิมแหละค่ะ น้ำมันก็เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเอากระเทียมลงไปผัดค่ะ ค่ะ ก็เอ่อเอากระเทียมลงผัดให้มันหอมเหลืองดีอะค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่เลยค่ะ ก็ไข่คั่วค่ะ ก็คั่วนั่นเลยค่ะ คั่วไปเลย คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วไปจนรู้สึกว่ามันแห้งดี เหลืองดีหอมค่ะ ค่ะ เมนูไข่เนาะ ก็คือมันมันมันกินได้ตลอดอะค่ะ อ้อยเป็นคนที่แบบง่ายๆ ขอมีไข่ติดตู้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ที่เหลือก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ อะไรที่มีอยู่ในบ้านก็ใส่ไปในโลดค่ะ อ้อยก็มีเนี่ยค่ะ ผงเอ่อผงคนอร์ค่ะ ซอสหอย ซอสถั่วเหลืองค่ะ ใส่ไปค่ะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจักหน่อยค่ะ ผัดให้มันหอม ค่ะ ที่เหลือก็เครื่องปรุงเอาเท่าที่มีเลยค่ะ อ้อยก็พอดีซื้อมะเขือเทศน้อยมาค่ะ มาตำส้มตำ อ่าตำส้มตำโคลาบีค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็ใส่ไปมีสีสันค่ะ ค่ะ ก็ใบกะเพรานี่ก็เป็นกะเพราฝรั่งค่ะ ก็คือซื้อเป็นกระถางมาเลยค่ะ เป็นกระถางน้อยๆมา เราก็มาตั้งไว้ที่ในครัวค่ะ ก็เอาไว้พอได้แก้ขัดค่ะ ก็แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนอ้อยจะปลูกเองที่สวนเลยค่ะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารจานเดียวค่ะ <laughs> กินคนเดียวค่ะ เมนูนี้จะเผ็ดหน่อยก็คือกินทำกินคนเดียวค่ะ ค่ะ ก็เอาไอ้ที่ใบมะกรูดกับพริกที่ทอดไว้ค่ะ มามาเนี่ยค่ะโรยเราก็เป็น <laughs> แกล้มไปค่ะ อยากกินเผ็ดก็นี่เลยค่ะ ค่ะ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ เมนูอาหารจานเดียวค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าทำแล้วกินไม่ได้ กินได้อยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูเด้อ นี่ กินกับพริก นี่นะคะ หอมค่ะ หอมใบเอ่อใบกะเพราค่ะ จะเป็นกะเพราฝรั่งนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เผ็ดเหมือนกะเพราไทยค่ะ อ้ำกินแล้วนะ อืม อือหือ อือหือ เผ็ด โอ้แม่เจ้าพริกเผ็ดมากเลยค่ะ ใบมะกรูด เผ็ดค่ะ อืม ใบมะกรูดอร่อยกรอบ กินได้แน่นอนค่ะท้องไม่เสียแต่เผ็ดเด้อค่ะเผ็ด นี่ค่ะ โอ้ตายแน่เลยขนลุกค่ะเผ็ดโอ้ ค่ะ <laughs> เมนูไข่ค่ะ คือ นี่แหละค่ะ เนาะกินง่ายอยู่ง่ายเอาอะไรมากมายเนาะ ค่ะ อืม อืมอร่อย ค่ะอาหารอาหารเที่ยงค่ะอาหารเที่ยงแต่เลยเวลามามากแล้วค่ะ ก็ คือเป็นคนกินข้าวไม่เป็นเวลาค่ะแต่นี่คืออาหารหลักเลยค่ะอาหารเที่ยง <laughs> เที่ยงตอนนี้ประมาณ บ่ายสามกว่าจะสี่โมงแล้วค่ะแต่เป็นอาหารเที่ยงของอ้อยนะคะเนี่ยอร่อยค่ะ มั่นใจมากเลยยืนกินเนี่ย อืม อร่อย ใบมะกรูดกรอบมากเลยค่ะ คือมันหอมเนาะ อ้อยเป็นคนที่ชอบกินแบบว่า เครื่องสมุนไพรเยอะนะคะ เพราะว่าเราอยู่เยอรมันมันหนาวเนาะบางทีร่างกายก็คือต้องการความร้อน <laughs> ต้องการความอบอุ่น <laughs> จากสมุนไพรค่ะ ลองทำกินเด้อค่ะเด้อค่ะ ขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปนั่งกินต่อค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ